สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะออกไปมอบถุงกำลังใจเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็พอดีวันนี้เนี่ยเท่าที่เรามีการคุยกับทางจังหวัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของตัวจังหวัดทางท่านผู้ว่าเอง หรือแม้แต่ท่านนายกเทศมนตรีนะครับก็ตกลงกันว่าวันนี้จะมีการเปิดศูนย์ช่วยเหลือพอดี แล้วเราก็เลยบริษัทเราก็เลยเล็งเห็นว่าเอ้ยงั้นเราเอาถุงกำลังใจที่เราเตรียมไว้เนี่ยไปมอบในงานนี้ด้วยดีกว่านะครับผมเพราะว่าไหนๆก็ได้เปิดศูนย์ช่วยเหลือนะครับจากผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับผมแล้วก็ทางถุงของเราเนี่ยที่เตรียมไว้เนี่ย ก็จะเป็นของบริษัทเราร่วมกับมูลนิธิบ้านแสงแห่งธรรมนะครับผมโดยแม่ชีรุ่งนภานะครับก็เซตไว้พร้อมเรียบร้อยแล้วขึ้นรถแล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปแจกใน งานเปิดศูนย์ช่วยเหลือเลยครับก็เดี๋ยวรีบไปดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เที่ยง 15แล้วเดี๋ยวไปไม่ทันโอเคนี่ก็ถึงแล้ว
สวัสดีครับ
พี่แฟนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ่ายวิดีโออยู่เหรอ เดี๋ยวยัง
เมื่อวานก็เพิ่งจะเจอกัน
ฮะเอามา
เมื่อวานก็เพิ่งจะเจอ
วันนี้เจอกัน
วันนี้ก็เจอกันอีก
เราเจอกันยาว
เหมือนเราจะตัวติดกันทุกวัน
ๆ
<laughs> อันนี้พี่แฟน
อ๋ออยู่วิดีโออยู่แล้วเนี่ยอ๋อสวัสดีครับ
ใช่ครับอัดวิดีโออยู่ครับพี่แฟนครับ เราเองกับพี่แฟนนี่ก็หลายๆงานเนาะที่เราแบบไปช่วยสังคมด้วยกันบ่อยมากตัวติดกันมาก
ครับ ครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกเรื่อยๆครับ
ฮะ
กี่วันนะ5 วัน
อีก5 วันแต่ก็มีประชุมด้วยกันอีก
จะทั้งปีฮะทั้งปีดูแลทั้งปีเพราะว่า คุณเก่งก็ชอบในเรื่องของการช่วยเหลือสังคมเนาะเพื่อทำดีต้องบอกต่อและแบ่งปันคืนกับสังคมนะฮะ
ใช่ ครับ โอ้อันนี
ก็เป็นไอ้ดอลที่ผมชื่นชมครับผม
ถูก ขอบคุณครับพี่แฟนขอบคุณครับพี่แล้วก็วันนี้เนี่ยตัวงานของเราเนี่ยมีอันนี้คือจะเป็นศูนย์
ครับ ศูนย์
เปิดสำหรับ รับความช่วยเหลืออย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่ครับอธิบายได้ไหมฮะ
จะเป็นศูนย์โควิดของเทศบาลนครพิษณุโลกนะคะ ซึ่งศูนย์โควิดเนี้ยก็เหมือนช่วยในเขตเทศบาล ถ้าเกิดว่าใครจะเอาของมาบริจาคเงี้ยค่ะ ก็จะมาที่ศูนย์ของเทศบาลนครได้เลย ซึ่งจุดก็คืออยู่ตรงที่ดับเพลิงวัดธรรมปางตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บศูนย์โควิดเทศบาลนครเนี่ยก็จะมอบให้กับจังหวัดต่อไป วันนี้ก็จะเป็นผู้ว่ามารับมอบเองเลยนะคะ แล้วก็ศูนย์ก็จะเอามอบของจากศูนย์เนี่ยไปมอบให้จังหวัด แล้วจังหวัดก็กระจายต่อไปในพื้นที่ในผู้คนที่ลำบากในเรื่องของการเป็นผู้ประสบภัยโควิด
ได้รับผลกระทบอย่างนี้ก็ดีนะพี่นะทำให้การช่วยเหลือเข้าไปถึงในแต่ละพื้นที่ได้ง่ายขึ้น
ใช่ ใช่ ค่ะ
โอเคตอนนี้เดี๋ยวก็รอเวลาใช่ไหมครับพี่เห็นว่าวันนี้มาจากในหลายๆหลายๆภาคส่วนด้วยเพราะว่าจะมีในทางฝั่งของ เทศบาลด้วยของจังหวัดด้วยภาคเอกชนแล้วก็จะมีรู้สึกวันนี้หอการค้ามาด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้หอการค้ามาต้อง
มีเอกชนเนาะแล้วก็มีหอการค้าด้วยที่เป็นตัวแทนที่จะมามอบในนามหอการค้าเนาะ
ใช่
วันนี้สมาชิกหอก็ร่วมบริจาคกี่เจ้าครับเนี่ย
ใช่
วันนี้สมาชิกหอมี หอการค้าเองเนี่ยมอบน้ำดื่ม 1,200 ขวดนะคะ แล้วก็จะมีคุณจ้ำ SJ ผ้าม่านไข่ไก่ 1,200 ฟอง
สุดยอด
แล้วก็ฟ้าไทยฟาร์มค่ะน้ำดื่ม 360 ขวดด้วย
อ๋อพี่นุกของเราพี่นุกของเรา
ใช่ค่ะ
โอเค เนี่ยแล้วก็แบบว่าพวกเรานี่ก็ในเป็นเพื่อนพวกเพื่อนๆกันหมดแล้วนะพี่นะที่แบบอยู่ในวงของ
ครับผม
CSR การช่วยเหลือสังคมก็อันนี้เดี๋ยวเราก็จะรอท่านประธานมานะครับผมวันนี้เดี๋ยวฝากเก็บบรรยากาศรอบๆบ้างนะ
Raps do you wear? Now they wanna know, but you gotta tell them it's rare, yeah. Trade secrets cannot be given out for some air. They pay and tell them triple the price. That's for my peers. I don't care. Let the speakers
ใช่ครับ
บอยไปแจกของเป็นไงบ้าง
ตอนนั้นไปชุมชนสุพรรณกัลยาครับพี่เค ใช่ครับ
แจกไปกี่ร้อยบ้าน
ตอนนั้นไปทั้งหมด24ชุดครับพี่เค
เดินกันเพลินเลยเนาะฉันเห็น
อันนี้พี่เคสนิทกันเพราะพี่เขาดูแลเรื่อง branding ให้คำปรึกษาเราด้วยในเรื่องภาพลักษณ์ต่างๆ
Where that could take us. Love it when you slide next to me and say, how was your day, love? Girl, why you gotta say stuff? God gave you that great touch. I'm loving the hair wrap that you're rocking, girl. Regal when you walking, girl. No one can tell you nothing, girl. Not just here, but across the world. Hair wrap that you're rocking, girl. Regal when you walking, girl. No one can tell you nothing, girl. Hair wrap that you're rocking, girl. Regal when you walking, girl. No one can tell you nothing, girl. Not just here, but across the world and you.
ก็เมื่อกี้เราก็ทำการส่งมอบตัวถุงกำลังใจของเรานะครับที่ร่วมกับทางมูลนิธิบ้านแสงแห่งธรรมนะครับผมทำการส่งมอบให้กับทางจังหวัดนะครับผมเพื่อที่ทางจังหวัดเนี่ยก็จะนำส่งมอบให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนได้รับผลกระทบนะครับผมก็พื้นที่ตรงนี้ก็ทำให้การแจกจ่ายเนาะไปได้ทั่วถึงมากขึ้นนะครับผมอันนี้เราก็เลยเอามาทำร่วมกับทางของจังหวัดนะครับผมก็เดี๋ยวในลำดับต่อไปเดี๋ยวเขาจะมี การมอบให้กับ
มอบให้กับ
ประชาชนชาวบ้านที่เขามารออยู่นะครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะส่งมอบไปถึงมือของเขา
ประชาชนที่เขามารอ
I've been digging way down low. Look like I'm out here all alone.
ก็อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นภารกิจที่ได้รับมอบหมายมานะครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากติดตามในทุกๆช่องทางของทางร้านเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน YouTube ก็สามารถพิมพ์เหมือนกันได้เลยนะครับว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าจะให้เราไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลให้ในเขตเทศบาลพิโลกนะก็สามารถโทรมาก็ได้นะครับผมที่ 0923477227 นะครับหรือจะเป็น add ที่ไลน์ของเรานะครับที่ @cwrecycle นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเหลือการแจกจ่ายทั้งหมดเนี่ยอีก 4 จุดอีกประมาณ 80 ชุดนะครับผมที่จะส่งมอบให้กับชุมชนต่างๆนะครับผมก็เดี๋ยวฝากติดตามกันนะครับผมในที่นี้ก็ขอขอบคุณทางมูลนิธิบ้านแสงแห่งธรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่เหมือนส่งมอบน้ำใจมาเป็นท่านแม่ชีนะครับผมเป็นคนริเริ่มโครงการนะครับส่งมอบน้ำใจนะครับที่จะแจกจ่ายให้กับประชาชนนะครับซึ่งทางบริษัทของเราเนี่ยก็เลยทำการเพิ่มเติมเข้าไปร่วมกับทางมูลนิธินะครับแล้วก็จัดการนำแจกจ่ายให้ในพื้นที่ต่างๆนะครับผมก็ขอบคุณนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปอย่าลืมติดตามกันไว้ครับขอบคุณครับ